สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application ประกันสุขภาพ Help Me ใครมีเราพร้อม Help SCB Protect คุ้มถูกใจไทยพาณิชย์รับรอง Luxury Reimagine นิยามบทใหม่ของความหรูเหนือระดับ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
โอ้ยตรงนี้
โอ้โห
มีอันนี้คือลูก
ตรงนี้ที่
ตรงนี้จุดนี้นะครับ
เสือ
เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Open Air Studio
อ๋อ คือสามารถที่จะมาสัมผัสมาถ่ายรูป
ใช่คุณพี่เคยไปพวกสตูดิโอถ่ายภาพพวกนี้
อ๋อเหรอ
แต่อันนี้มันเป็นกลางแจ้งไง
ค่ะ
ครับธรรมชาติ
อุ้ย เดี๋ยวแล้วเราอุ้มเขาได้เหรอพี่ฤทธิ์
สัตว์ทั้งหมดตรงนี้ที่เห็นเนี่ยคือจับต้องได้อุ้มได้ป้อนได้แล้วก็ที่สำคัญคือถ่ายรูปได้
ค่ะ ค่ะ เอาถ่ายรูปกับเขาได้
ถ่ายรูปได้ แต่ของเดิมถ้าเกิดใครเคยมาที่นี่เนี่ยตรงนี้มันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้
ใช่ตรงนี้เนี่ยจริงๆแค่ก่อนโควิดรอบสองนี่แหละนะครับเป็นแค่บ่อปลา
ค่ะ อ๋
อ๋
นะครับแล้วช่วงที่เราปิด
อ
อ
ไปเนี่ย ก็มาคิดไง
แล้ว
ว่าเอ๊ะถ้าเราเปิดกลับมาใหม่แล้วเนี่ยเราน่าจะมีอะไรใหม่ๆให้นักท่องเที่ยวมาดู
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสมาสัมผัสกับเขา
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เห็นตรงเนี้ยบอกว่าเป็นไอเดียของคุณฤทธิ์เองเลย
ก็คิดเองทำเองใช่ครับ
พี่คะหนูอุ้มเขาได้ไหมคะรอคนไหนที่จะไม่ คนนี้ใช่ไหมเป็นเสือเป็นแมวเป็นอะไร เสือไซบีเรียน เสือแน่ใจเหรอคะว่าหนูอุ้มเขาได้ โอ้ยให้อารมณ์เหมือนแบบเลี้ยงลูกอะเธอ
เธอแต่เรากลัว
คนนี้เขาเป็น
โอ้โห
ลูกสิงโตเพิ่งเดือนเศษๆเองครับ
อ๋อ
ลูกสิงโต
ใช่ใช่เกิดที่นี่เกิดช่วงโควิดนี้เลย
โอ้ช่วงโควิดด้วย
เกิดช่วงโควิดชื่ออะไรคะคนนี้
<laughs> ยังไม่ได้ตั้งเลยคุณทิปปี้ช่วยตั้งหน่อย
อ่ะตั้งชื่ออะไรดี
น้องดีนตั้งชื่อให้หน่อย ลูกสิงโตชื่ออะไรดีลูก
ตั้งชื่ออะไรดี เออ
น้องเป็นผู้หญิงครับ
ต้องมีครับ
ชื่ออะไรดีครับ ชื่ออะไรดีลูก ดิสนีย์
น่ารักนะ เออ
อย่างคุณฤทธิ์เองอ่ะเป็นคนชอบเดินทาง
ครับ
ไปดูสวนสัตว์มาเยอะไหมคะ
ก็จริงๆถ้าท่องเที่ยวแล้วนี่ก็40-50ประเทศนะแต่ก็เรียนตรงว่าแบบ
อืม
พอเราไปดูมาทุกที่แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าของเราก็น่าจะมีครบที่สุดนะ
ค่ะ
เพราะอย่างเราไปเมืองนอกเนี่ยคุณทิพย์อาจจะเคยได้ยินแบบพวกซีเวิลด์อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเป็นสวนน้ำอย่างเดียวเนาะ ใช่ถ้าไปแอฟริกาก็เห็นสัตว์ป่าแต่เรามาซาฟารีเนี่ยเรามีครบทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ
และนี่ก็คือความภูมิใจว่าเราคือเพาะเขาขึ้นมาเขา
อืมจับได้
ใช่ครับอันนี้เรียกได้ว่าถ้าคนที่ทำสวนสัตว์เนี่ยก็จะภูมิใจที่สุดในเรื่องของการที่เราสามารถเพาะสัตว์ได้
เกิด มีสัตว์อะไรไหมที่มีเฉพาะที่ประเทศไทยที่อื่นไม่มีแล้วเราสามารถทำได้
ค่ะ
ก็ล่าสุดตอนนี้ที่เราเรียกน้อง new normal เลยก็คือลูกวอลรัส
อ๋อ
คือจริงๆวอลรัสเนี่ยที่อยู่ในเมืองไทยได้นี่ก็หลายคนก็รู้ว่ามหัศจรรย์แล้วนะ
ค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องอยู่ในความเย็นเนี่ยแต่ว่าการที่เราเพาะวอลรัสได้เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าน้องเขาอยู่ดีมาก
อ
เพราะสัตว์
อืม
ืม
เนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับคือถ้าเขาสามารถผสมพันธุ์ได้หรือคลอดลูกได้เนี่ยก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
healthy สุขภาพดีครับนั่นก็คือความภูมิใจของเรา
อ๋อ ค่ะนี่ท่าทางเขาชอบทิปมากเลยนะเนี่ย
เขาชอบที่เป็นคนดึงดูดกับสัตว์และเด็กอายุตั้งแต่5 ขวบลงมาพอเริ่มโตเป็นหนุ่มปุ๊บเนี่ยไปหมดแล้ว
ไหนๆเรามาที่ตรงนี้แล้วเราถ่ายรูปกันสักนิดนึงดีกว่าเอาละหนึ่งสองสามเย้
เอามาถ่ายรูปมา อ่ะ โอ้ยเนี่ยอยากให้พี่ฤทธิ์แนะนำค่ะที่นั่งอยู่นี้คือ
ยิ้มเขายิ้ม
น้องนิ่งหน่องคร
นิ่งันอง
บซูเปอร์สตาร์ของ Safari World
นิ่งนองสวัสดีค่ะโอ้
21ครับ
สวัสดีค่ะปรบมือใช่
นี่เป็นเพศเมียอายุ21
21 21ถือว่าอายุแก่ไหม
ก็พอสมควรแล้วนะครับใช่ครับ
อ๋อคุณป้านิ้งหน่องนี่เขาเป็นขวัญใจมากนะเพราะว่าหนึ่งเขาน่ารักมากแล้วทุกคนมาก็คือมานั่งกับเขาอย่างนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ได้เรียกว่าจิบชายามบ่ายครับน้องนิ่งหน่อง
เลย โอ้
อ๋อ
ยจิใช่ยัง
จิบชายามบ่าย
นี่ไงนี่
นี่ไงครับ
ค่ะ
ไงเอานี้อันนี้ผลไม้
ใช่
อันนี้คือผลไม้
จริง
นี่ผลไม้จริง
จริง
ได้
ป้อนได้
ได้เลยครับ
นี่ขอบอกนะองุ่นของนิ้งหน่องนี่แบบสุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะนิ้งหน่อง
อร่อยไหม
พี่นิ้งหน่องคะน้องดาด้าขอทานได้ไหมคะ
อันนี้น้องดีน
อ่ะน้องดินให้พี่นิ้งหน่องโอ้โ
โอ้โหเอาเลยครับโอเคเอาทาน
โอ
ห
ก่อน้
ย
นี่ไง โอ้โหอร่อยไหมคะอร่อยไหม
ก็รสชาติดีนะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
หรอแล้วปกติพี่นิ้งหน่องอยู่ที่นี่เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
น้องดินภาพไหนภาพ
ก็ชอบนะ มีเด็กมาถ่ายรูปด้วยอยู่บ่อยๆเลย
อ๋อโอ้พี่นิ้งหน่องคุยกันเขา shake hand ได้ด้วยอ่ะน้อง
ไหน shake hand ได้ไหม
Shake hand shake hand shake hand
ดีน shake hand
ได้
shake hand
shake hand shake hand shake hand
shake hand ไม่
นี่
shake hand นะ
shake hand
แต่มือเขาเหมือนคนเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ลูกเหมือนคนเลย
นี่ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่อะเรายังรู้สึกว่าเราตื่นเต้นแล้วเราสนุกมากเรา
เพลินเนาะ โอ้
ครับ
เพลินมาก
อยากอีกอยากทานอีกอยากทานอีก
มาซาฟารีสมัยนี้เนี่ยเราก็จะพยายามให้รู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ในสวนสัตว์
ค่ะ
นะครับ
คือเชื่อไหมเดี๋ยวนี้มาซาฟารีอะวันเดียวไม่พอแล้วนะ
ไม่พอ
ไม่พอครับใช่ครับ
ถ้าจะต้องเที่ยวซาฟารีทั่วต้องใช้เวลาประมาณกี่วันคะ
ผมว่าอย่างน้อยต้องมี 2-3 วันเลยนะ
คือเห็นบอกว่าขนาดปกติพี่ด้าพาน้องดีนมาคือมาแบบมาเกือบมาหลายวันอะ
ใช่แบบว่างๆจะมาวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบคอยเก็บอะว่าโซนนี้วันอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่อะไรแบบนี้
ดังนั้นคุณผู้ชมวันอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวที่พาคุณผู้ชมอะมาเก็บอีกมีโซนที่แบบขอบอกว่าตื่นเต้นชอบมาก
ค่ะ ใช่
อะ
ยังมีอีกหลายโซนเลย
คือได้ใกล้ชิดเหมือนใกล้ชิดกับพี่นิ้งหน่องแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
มีโซนที่ได้ใกล้ชิดสุดๆอีกเหมือนกันนี่พี่นิ้งหน่องถ้าทางจะหิวเนี่ย
ค่ะ
diet หรือเปล่าเนี่ยไม่
หิว
diet เลยใช่ไหม
เกือบหมดแล้วค่ะพี่นิ้งหน่องเกือบหมดพวงแล้วค่ะ
นะอ่ะ
ค่ะนี่เลย
อันเนี้ยองุ่นของพี่นิ้งหน่อง
ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะไหนๆเนี่ยวันนี้เราก็มีชูโอนะคะมอบให้กับคุณฤทธิ์เลยนะ
โอ้
นี
คะ
ขอบคุณมากครั่บขอบคุณ
ขอบคุณนะค
เป็นของที่ระลึกมอบ
มากครับคุณดาด้าขอบคุณ
ะ
ให้
มาก
ยังไม่
ขอบคุณค่ะ
คุณทิปปี้ครับ
หมดนะคะนี่เลยมะม่วงไทยทิพย์ค่ะ
โอ้โหอันนี้ของโปรด
นี่
ของโปรดแล้วขอบอกใครมาซาฟารีนะคะจุดด้านหน้ามีจำหน่ายอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณมาเที่ยว
ขายดีมากครับอันนี้
คุณพาเด็กมาเที่ยวเล่นเนี่ยคุณจะต้องแวะไทยทิพย์อันนี้ก็ขอมอบให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากๆเลยครับขอบคุณมากมาก
ค่ะ
และแน่นอนนะคะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจ ดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กาฟ
น้องดีนอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอยู่เที่ยวกันอาทิตย์อีกไหม
ได้ไหมอยู่เที่ยวนะ
แล้ววันหน้าเรามาอีก
ได้อาทิตย์หน้าเราเจอกัน
นะ
ติดตาม EP 2ได้เลย
EP 2
โอ้โหเอางี้พี่ด้าเดี๋ยวเสร็จจากตรงเนี้ยพาลูกไปตรงจระเข้ปะพาลูกไปตรงจระเข้เลย
ปล่อยไว้ตรงนี้เลยนะ
ไม่ วันอาทิตย์หน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ บ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 กับรายการ
คุยยกบ้าน
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตให้หาพี่นิ่งหน่องก่อน สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
นี่คุณผู้ชม
ค่ะนี่คือเค้ก
อันเนี้ยตัดลงไปเนี่ยจะเป็นลาวา โอ้ เอาสิโอ้
เราก็มาเลย
เอาเลยครับ
นี่เขาเอารถหายไปไหนหมดอ่ะ เอาทำไมฉันไม่มีนกเขียวอะ
ชีวิตไง
Amarin Tiwi.